สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับหมอยาพาตะลอนกันอีกแล้วนะฮะท่านผู้ชม วันนี้ผมก็ทำคลิปนะฮะแนวท่องเที่ยวชุมชนนะครับแล้วมาอยู่ที่คาเฟ่สุดชิคชิลๆแห่งใหม่นะครับที่มีลักษณะโดดเด่นคือบัวอันวิกตอเรียอันใหญ่นะครับนั่นก็คือหนำวังยาวอำเภอเทพานะฮะจังหวัดสงขลานะครับตอนนี้ผมจะพาท่านผู้ชมนะไปดูบรรยากาศด้านในนะครับว่าที่นี่มีอะไรกันบ้างนะครับพร้อมแล้วก็ตามผมมาเลยนะฮะ สำหรับบรรยากาศของที่นี่นะครับ ก็ทางเข้าก็เราก็ตาม GPS มาได้เลยนะฮะนี่คือทางเข้านะครับท่านผู้ชมนี่คือทางเข้ามานะฮะ ก็จะมี ให้จุดที่สำหรับล้างมือ แล้วก็จะเป็นขายเมลอนนะฮะตรงนี้จะเป็นแคชเชียร์ ตรงด้านหน้าของผมนะฮะท่านผู้ชมตรงนี้จะเป็นซุ้มถ่ายรูปนะฮะนี่ วันนี้เรามาบรรยากาศฟ้าครึ้มแล้วนะฮะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็น ป้ายนะครับหนำวังยาวฟาร์ม ตรงนี้จะเป็นโซนถ่ายรูปนะครับ นี่ จะเป็นโซนถ่ายรูป แล้วก็นี้จะเป็นห้องน้ำแล้วก็ตรงนี้จะมีเต็นท์นะฮะคืนละ800 บาทนะครับ เต็นท์ตรงนี้ก็คือสำหรับนักท่องเที่ยวต้องจองล่วงหน้านะฮะ เดี๋ยวเราจะไปดูด้านในกันเลยนะครับ ตรงด้านหน้าของผมตรงนี้นะครับ มันก็จะเป็นโซนของส่วนที่เป็นเครื่องดื่มนะฮะ อันนี้เครื่องดื่มก็จะมีโซนนั่งนะครับ จะมีนั่ง2ชั้นก็คือข้างบนตรงนี้นะฮะ จะเป็นลมธรรมชาตินะฮะ แล้วก็มีข้างล่างก็เป็นที่นั่งเหมือนกัน จะไปดูนะครับ ตรงนี้ นี่จะเป็นโซนของเครื่องดื่มนะฮะ จะเป็นโซนเครื่องดื่มนะฮะ
คู่นะ
สำหรับจุดไฮไลท์ของที่นี่นะฮะ อันนี้มีป้ายอยู่ด้วย จุดไฮไลท์ของที่นี่นะครับ มันจะเป็นบัววิกตอเรียขนาดใหญ่นะฮะท่านผู้ชมดูตรงนี้นะฮะ จะเป็นบัวแล้วก็เป็นมุมที่เขามาฮิตและถ่ายรูปกันนะฮะ ก็คือตรงนี้นะฮะ ก็คือถ่ายจากข้างบนลงไป แล้วก็บัวใหญ่มาก นี่ครับ แต่ว่าเหมือนจะลงไปได้ไหมยังลงไปไม่ได้นะ น่าจะรับน้ำหนักไม่ได้ แล้วก็จะมีปลานะฮะ อันนี้เป็นสระสีเขียว ก็รอบข้างก็จะเป็นเหมือนสวนยางนะฮะสวนยางหมดเลย แล้วก็มีการขุดสระเลี้ยงปลานะฮะ เป็นได้วิวของธรรมชาติมาก สำหรับเมนูอาหารนะตามนี้เลยครับท่านผู้ชมเผื่อใครที่อยากมานะฮะ ก็ตามมาได้เลย นี่นะฮะอีกฝั่งหนึ่ง ฝั่งหนึ่งก็จะเป็นพวกเมนูทานเล่น จะเป็นพวกเบอร์เกอร์ พิซซ่า แล้วก็พวกไก่ลูกชิ้น แล้วกับข้าวก็มีนะฮะ อันนี้ดู ฝั่งนี้จะเป็นพวกกับข้าว ส้มตำก็มีนะครับ แล้วก็เมนูเครื่องดื่มก็อยู่ด้านหน้านะฮะ นี่จะเป็นเมนูเครื่องดื่มนะครับ เมนูที่เป็น signature ของที่นี่คืออะไรฮะ เมลอนปั่นใช่ไหมโอเค เมลอนปั่นนะฮะ signature แล้วมีพวกกาแฟสดนะฮะ แล้วก็ มีพวกน้ำปั่นทั่วไป กาแฟที่นี่เป็นกาแฟคั่วเองใช่ไหม เป็นเมลอนที่ปลูกเองจากฟาร์มเลยนะฮะ
เมลอนปั่นครับ
เมนู signature คือ
เมลอนปั่นครับ ที่นี่ขนำนายยาว
มาแล้วต้องได้กินไหม
เมลอนปั่นครับ
รสชาติเป็นไงบ้างพี่
หวานหวานจืดๆนิ่มๆแต่ก็กลมกล่อมดีมีความเป็นผลไม้
น้ำตาลต่ำนะ
อืม
เน้นแบบไฟเบอร์
ถูก
นี่คือบรรยากาศด้านล่างนะท่านผู้ชมก็อยู่ข้างบนก็สามารถนั่งได้แล้วก็อยู่ใกล้กับบัวนะฮะตรงนี้เป็นวิวที่ถ่ายรูปนะฮะ นี่บรรยากาศข้างล่าง เป็นไงบ้างครับบรรยากาศของ หนำวังยาวนะครับก็ขอปิดคลิปการรีวิวเพียงแค่นี้นะครับก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับดูว่าผมจะพาไปเที่ยวที่ไหนนะครับสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เพจหมอยาพาตลอนกันด้วยนะครับสวัสดีครับ